สวัสดีสองท่านแรกนะครับ สวัสดีสองท่านแรกครับ วันนี้ก็ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน กับบรรยากาศกาแฟนะครับ สวัสดีครับ เช้านี้อากาศดีค่ะ สวัสดีเช้าเมืองไทยครับ สวัสดีครับ เตรียมตัวจะไปสเตปตักบาตรกันตอนเช้านะครับ สวัสดีหกท่านครับ คนยังไม่ตื่นกันเนาะ อนุโมทนาบุญด้วยจ้า สวัสดีตอนเช้าเมืองไทยค่ะน้องกีสวัสดีครับ ทางเยอรมันตอนนี้เหน็บหนาวมาก อากาศลบหกองศาป๊าดเถอะ ขนาดนี้ก็ยัง อยู่กันยังไงเนาะลบหกองศา น้ำแข็งแล้วน้ำแข็งอีกนะครับ น้ำแข็งหกชั้นเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ ขณะนี้ก็ เสร็จแล้วบ่ เดี๋ยวพักไว้อยู่ก่อนนะ
ถอดออกหมดแล้วนะ
สวัสดีสามสิบห้าท่านนะครับ สวัสดีห้าสิบสองท่านนะครับ ลุงถึงกาฬสินธุ์แล้ว ที่เป็นน้ำแข็งเพราะฝนตก กลับเย็นจัดเลยเป็นน้ำแข็ง อ๋อ สวัสดีเช้าค่ะ คุณกิคุณนิว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มา ได้แล้วเนาะ หกโมงสิบเจ็ด สวัสดีค่ะ อากาศหนาวเย็นไหมนอ <coughs> พอดีครับ ไม่หนาวและไม่ร้อนนะครับ พอดีนะครับ เร็ว เร็ว
หืม
สามเก้า สามจุดเก้าเก้า
ก็ยังเก้าเก้าอยู่เหรอ
<coughs> ใช่ ผมมาแย้ว สวัสดีครับ คุณสุเทพ
ตื่นเช้าแท้
ตื่นเช้าเนาะ คุณสุเทพทานกาแฟด้วยกันเด้อ มีมอคค่ากับ Black Coffee Honey นะครับ อีกไม่กี่วันคุณอุ๊บจะมากกอกค่ะ พรุ่งนี้หรือเปล่าครับ
วันที่สิบหรือเปล่าเห็นเขาบอกว่าลุงพลชวนแกมาวันที่สิบ น่าจะวันที่สิบ
สวัสดีค่ะน้องกิคนสวย เอ้ย น้องนิวคนสวย <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ คุณสุเทพครับ
นายคุณสุเทพว่าไง
ก็สวัสดีตอนเช้าไง ทานกาแฟด้วยกันนะครับ สวัสดีค่ะน้องกีน้องนิวหนาวไหมพอดีครับ สดกาแฟกันนะครับ อีกสองนาทีก็จะออกเดินทางไปทำบุญตอนเช้านะครับ <coughs> นี่ก็รอนะครับ รอน้องนิวเขาอยู่นะครับ น้องนิวเขากำลังซักรองเท้าอยู่ มาเอาแต่เด้อกาแฟเนี่ยเด้อ เป็นมินต่อ สวัสดีร้อยสิบท่านนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศเช้าๆนี้นะครับ นี่ Good morning เสียงสดกาแฟอร่อยฮ่าฮ่าฮ่า นะครับ ดอกไม้สีสัน ขอบคุณพี่อะไรนะพี่แอนใช่ไหม พี่แอนนะครับ ดอกไม้ก็ยังดูแลเป็นอย่างดีนะครับ รดน้ำทุกวันนะครับ คิดถึงสตางค์เด็กอ้วนพูดเก่ง ลุ้นว่าพี่อุ๊บจะมาไหมวันที่สิบน้องกิ น่าจะมาอยู่แล้วนะครับ เผลอๆก็อาจจะมาพรุ่งนี้นะครับผม เพราะพรุ่งนี้ก็มีงานเหมือนกันนะครับ พรุ่งนี้ก็มีงานนะครับ
งานอะไร
วันที่สามก็นี่ไง มอบ มอบของเด็กเล่นไง <coughs> มอบเครื่องเล่นเนี่ย กดให้แล้วขอบคุณครับ สวัสดี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ท่านนะครับ เช้าเช้านี้นะครับ ล็อกแล้วครับ จะไปกันแล้วนะครับ จะไปวัดกันแล้ว เดินทางนะครับ เพราะว่าหกเจ็ดโมงต้องใส่บาตรนะครับ เจ็ดโมง เจ็ดโมงนะครับ ไปะน้องนิว สดเลย นิวก็สดกาแฟนะ <laughs>
อื อือฮึ
อะไรอีกแล้ว โอ้ย
ผ้าคลุมผ้าคลุม
กินให้หมดก่อนน้ำน้ำมะนาวน่ะเอ้ยน้ำผึ้งน่ะ
ผ้าสวยไหมคะ
อืม สวยค่ะ สวัสดีจ้าคุณนิวน้องสตัง
เราเราซื้ออยู่ไหนนะเราซื้อตอนงานอ่าอยู่
ซื้ออยู่ขอนแก่นนู้น
อยู่ขอนแก่นเนาะผืนนี้
คนลาวมาขาย
ใช่ สวย
Good morning ผ้าสวยมาก
สวยไหมคะ
อันนี้เป็นผ้าฝ้ายจากหลวงพระบางนะครับ
อันนี้ซื้อจาก
งานเกษตรแฟร์
งานเกษตรแฟร์
ของของขอนแก่น
ผืนใหญ่เป็นผ้าคลุมที่ <coughs> ใหญ่แล้วก็สวยนะคะ
ใหญ่มาก
ทอแบบบ้านๆไม่ละเอียดแต่ว่า
ผ้าเส้นใหญ่ฝ้ายเส้นใหญ่
มันมันธรรมชาติมันเป็นป้ายเส้นเส้นใหญ่นะ
น้ำน้ำนั้นฉันน้ำนั้นกินไหมไป เดี๋ยวเราจะไปวัดกันแล้วนะครับผม
ชอบกลิ่นมันอะ
อ๋อมีเอลเซ่ด้วยเนาะโอเคเลย อืม
กลิ่นมันเหมือนไอ้อะไรนะ ของไหม้
สวัสดีร้อยแปดสิบแปดท่านนะครับ
ตื่นเช้ากันจังเลยค่ะตื่นเช้ากันจังเลย
ท้ายทุกคนเห็นความจริงเรื่องใคร น่าสงสารสุด <laughs> พี่สุเทพ พี่สุเทพเลยเข้าใจเนาะพี่สุเทพนี่ คุณสุเทพเราอ่ะ
ไหน อ๋อ อะไรนะความจริงคือความจริงสุดท้ายแล้วทุกคนก็ได้เห็นความจริงเรื่องใครน่าสงสารสุด <laughs> พี่ก็ได้ตื่นเช้านะคะ ซึ่งหกโมงจะครึ่งแล้วพี่สุเทพตื่นเร็วมากนะคะ
ให้กำลังใจเขาเหรอ
Good morning สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าน้องกีสวัสดีนะคะ ถ้าได้ไปกกอกจะไปพักบ้านคุณกีนะ ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สวัสดีค่ะคุณทั้งสอง สวัสดีค่ะคุณกีน้องนิว เป็นอะไรที่รู้สึกดีๆอีกวันหนึ่งที่ตื่นขึ้นมา สวัสดีคุณกีน้องนิว สวัสดีค่ะ
วันที่สอง
ใครจะไปเที่ยวกกอกจะไปพักที่โฮมสเตย์มานะคะ นี่ดอกทานไหนๆไม่เห็นเลย
หาคิวมาใส่ก่อน
ดอก วันนี้จะไปหาปุ๋ยมาใส่ทานตะวันด้วยนะคะ เขาจะได้โตๆแล้วรู้สึกว่าเขาโตช้าไปหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะน้องนิวรักน้องนิวนะคะ วันที่น้องร้องไห้พี่ร้องตามโอ้ยขอบพระคุณมากๆนะคะ พี่พนมนะคะ พี่พนมดวงแก้วเนาะ ก็ กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะคะ กลับมาเหมือนเดิมแล้วค่ะ ตอนแรกจะปิดคอมเข้าห้องนอน พอคุณกีน้องนิวมาตาสว่างเลย โอ้พี่มิชานะคะ
สวัสดี
<laughs>
เอฟ ซี จากต่างประเทศนะครับหมอบลงเลยใช่ไหม
สวัสดีนะคะ ก็เดี๋ยวกำลังเดินทางไปกัน ไปวัดกันนะคะ ไปวัดกันไปทำบุญใส่บาตรกันตอนเช้านะคะ
โอ้มีขนมเรียบร้อยแล้วงั้นไม่ต้องแวะ ไม่ต้องแวะ
ปุ๋ยทานตะวันต้องสิบห้าสิบห้าสิบห้าหรือสิบหกสิบหกแปดโอ้ขอบพระคุณมากๆนะคะเดี๋ยว
สูตรเสมอ
ปุ๋ยเสมอใช่ไหมคะคุณกีบอก
สูตรเสมอ
เราจะไปหาปุ๋ยมาใส่ดอกไม้ด้วยนะคะวันนี้เขาจะได้โตเร็วๆจะได้พร้อมเบ่งบานให้พี่ๆทุกท่านที่มาเยือนได้รับเนาะได้ชมกันสวย
พระเอกพระเอก
ๆนี่ ยามเช้านะคะ สวัสดีน้องทั้งสองที่มากดให้กำลังใจขอบพระคุณมากๆค่ะนี่
เออคือพระเอก
มองเห็นเหลืองๆสีทองนั้นภูผาแอกนะคะ สวัสดีค่ะคุณกิคุณนิวอากาศหนาวไหมอากาศหนาวกำลังดีนะคะสวัสดีค่ะพี่นิวพี่กีสวัสดีค่ะน้องปามี่ตื่นแต่เช้าจังเลยไปโรงเรียนหรือเปล่าคะ ตื่นเช้ามากเลย สวัสดีค่ะน้องนิวจากเพชรบูรณ์สวัสดีค่ะลุงใกล้ถึงแล้ว ไม่เคยว่าเขาถ้าก็ถ้าไม่กล้าขอโทษคุณนิวคุณพี่กิก็แอบย่องมากดไลค์ให้เขาก็ได้นะครับความจริงปรากฏแล้ว <laughs> ขอบพระคุณนะคะพี่สุเทพขอบพระคุณมากๆค่ะขอบพระคุณที่เข้าใจเราเนาะ
ไม่เป็นไรแล้ว
ใส่แมสด้วยนะคะพี่กีค่ะ
<coughs> ต้องใส่แว่นตาด้วยหรือเปล่า <coughs> เมื่อคืนนี้ใครก็ไม่รู้น้องมายืนใส่แว่นตาเนาะ
<laughs> ใช่ไหม ใครใครรู้ผู้ชายคนนั้นคือใครนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยจ้าขอให้เจริญเจริญค่ะขอบพระคุณมากนะคะคุณนิวลองศึกษาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงดูนะคะทำง่ายมากได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวจะให้คุณกีเป็นผู้จัดการนะคะ ที่พักอยู่ไหนเอ่ย
สงสัยไป สงสัย ไปจับเอากับอิน
หมด ไปวัดกันนะคะเดี๋ยวไปวัดกันค่ะ อากาศเย็นๆนะคะ ค่ะ morning จ้าคุณกีน้องนิวไปไหนแต่เช้าคะไปวัดค่ะไปวัด อากาศดีมากค่ะมีความสุขในการทำบุญนะคะขอบคุณนะคะน้องปามี่ขอบพระคุณมากค่ะ
นี่พี่ก็ไปใส่บาตรแล้ว
กดไลค์ให้แล้วครับขอบคุณนะคะคุณสุเทพบ๊ายบายทุกคน นอนต่อหรือเปล่าครับพี่สุเทพนอนต่อหรือเปล่า
เออ
<laughs> สวัสดียามเช้าค่ะน้องกินน้องนิวหมุนติ้วติ้วใช่ค่ะหมุนติ้วติ้วเลยนะคะเมื่อกี้สวัสดีคุณกีน้องนิว Morning ค่ะขอให้เป็นวันดีๆสดใสขอบพระคุณมากค่ะ วัดไหนคะวัด
นะ
วัดที่โคกศรีสุพรรณนะคะวัดที่โคกศรีสุพรรณ
บาตรที่วัดดอยธรรมเจดีย์
อ่าเราจะไปกันที่วัดดอยธรรมเจดีย์นะคะ เดี๋ยวจะไปนอนแล้วมากดไลค์ให้อีกสัก อีกสักก็จะไปนอนค่ะ ก็บรรยากาศยามเช้านะคะเราก็จะเห็นภูเขาสีทองเนาะช่วงเช้าๆพระอาทิตย์นะคะ สวัสดีค่ะ มีสิ่ง มีสิ่งดีมอบให้ทุกๆวันค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะพ่อพ่อไม่ได้เอา
เมื่อกี้เมื่อ
iPad มา
เอออยู่โอ้อยู่ห้องแล้ว
เอ้าไม่ได้เอามารับออเดอร์
กลับมามารับอะไร
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะพี่ Happy Time นะคะ ก็
เมื่อกี้นี่ก็แวะใส่บาตรที่
เรากำลังเดินทาง
วัดภูผาแอกกับวัดภูหลวงแล้วนะครับพระออกมาบิณฑบาตพอดีเนาะ
ใช่สัญ
สามรูป
สัญญาณหมดตอนใส่บาตรพอดีนะคะเมื่อกี้ จะบ่น ติ้วติ้วติ้วกันหน่อยนะคะคิดถึงน้องสตางค์และน้องจูหมงจังค่ะ ก็เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นะคะเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์น้องก็จะมาสร้างสีสันให้พี่ๆได้รับชมกันเนาะ จันทร์ถึงศุกร์นี่ก็เปิดเทอมแล้วนะคะเปิดเทอมกันแล้วก็ไปโรงเรียนนะคะน้องไปโรงเรียน อันนี้ก็ท้องฟ้าสดใสแจ่มใสกันแต่เช้าเลยนะคะอากาศดีๆ จึ๊ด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 
อยู่ตรงเสานี่ก็ยังหมุนอยู่เลยยังไม่รู้จะว่ายังไง <laughs> นี่
<laughs> นี่นะคะ เสาสัญญาณ
อาทิตย์
ดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะโอ้ยบรรยากาศ สุดยอดค่ะสุดยอดสุดยอด บรรยากาศดีนะคะ เห็นว่าลุงก็ใกล้จะมาถึงแล้วเนาะ ลุงลุงเดินทางมาเอ่อที่ที่ฟ้าก็เอารถมาคนละคันหรือเปล่าคะหรือว่ามาด้วยกันเลย เพราะว่าเมื่อคืนเห็นเห็นว่ามีพี่ฟ้าแล้วก็มีทีมงานหมอปลาติดตามมาด้วยเนาะแต่ไม่ทราบว่ามามารถอีกคันหนึ่งหรือเปล่า
โอ้เบาทินเบาทินเบาทิน เบาทินเบาทิน
แหม รถพี่ถิ่นไปแล้วนะคะ <laughs> ไปแต่เช้ากันแล้วเนาะอ๋ออ๋ออ๋ออะไร อะไร
เบาทิน
พี่ถิ่นจอดบอก
เออมันจะคุยอยู่
อ๋อ
ส่องไปนะนะ
สวัสดียามเช้าค่ะสวัสดีนะคะ แหม
ดีครับพี่บ่าว
สวัสดีค่ะ
ไปวัด
ไปเพนแล้วพอดี
ไปเสื้อบ้านสวัสดีครับ <laughs>
เอาอะไรกับอะไร <laughs> สวัสดีค่ะ
ไปเสื้อบ้านบ่
แหมจักยานท่านบ่บุ
อ๋อเพิ่นเพิ่นเอามาอะไรไหน
ยานมีท่านแล้ว
ไปเสื้อวัดดอยเพิ่นน้ำเดียวไป
ไปวัดดอยไปแล้ว
แมน ไปว่ะ
ได้บ่
<laughs>
ไม่ได้ของไปนี่แล้ว
นี่เด้ขนมนี่เด้เอาขนมนี่แหละไป
เอ๊ะนี่มีขนมอยู่
จักอง
บุ้งคือกันนะทิน
ซิปประมาณซิปไปแหละ
มาสิโอเคโอเค
ไป
ไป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 มามา น่ารักน่ารักจ้าอรุณสวัสดิ์น้องกินน้องนิวสวัสดียามเช้าสวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้าค่ะน้องนิวคุณกี่จะไปไหนกันเราจะไปวัดอ่าดอยธรรมเจดีย์นะคะจะไปใส่บาตรที่วัดดอยธรรมเจดีย์ค่ะ
เจอบ่าวทินพอดีบ่
เมื่อกี้เจอพี่ถินนะคะก็เลยชวน
<laughs> ชวนกันไป
ชวนพี่ถินไปด้วยกันนะคะชวนพี่ถินไปด้วยกันก็ เดี๋ยวจะไปทำบุญร่วมกันกับพี่ถินด้วยเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้ก็เมื่อกี้ก็แวะใส่บาตรที่เอ่อหน้าหน้าอะไรนะหน้าวัดภูผาเอก
ทางทางเข้าวัดภูผาแอก
อ่าทางเข้าวัดภูผาเอกก็แวะใส่บาตรด้วยนะคะ เมื่อกี้แล้วก็เดี๋ยวเป้า
พระสามรูป
เป้าหมายเราก็จะไปที่วัดดอยธรรมเจดีย์นะคะ อรุณสวัสดิ์ค่ะน้องนิวคุณกีสวัสดียามเช้าค่ะเจ้า เจ้าถิ่นทั้งคู่ <laughs> สวัสดีค่ะมาจากแอดชีตกดไลค์ให้แล้วค่ะแอดชีตคือตื่นเช้าเทหอดแล้วไปเนาะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศอยู่ตรงบ้านกวนบุญนะคะ ยังเป็นวิถีพื้นบ้านวิถีชุมชน วิถีดั้งเดิมนะคะ
เขาแข็งคูณแล้วยังมีเขาแข็งคูณด้วยนะ
สวัสดียามเช้าค่ะ สวัสดียามเช้าทั้งสองท่านค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ออสเตรเลีย สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ สวัสดีค่ะ ไปทำบุญด้วยกันนะคะ วันนี้ไปทำบุญด้วยกันก็ มีพี่ถินนะคะ ร่วมบุญวันนี้ด้วยกันนะคะ พี่ถินก็จะไปด้วยกันเนาะ
เราเราจะไลฟ์ไปแค่ถึงนั่นนะเดี๋ยวก็จะไปขึ้นเขาบอกหน่อย
อ่า เดี๋ยวสักหน่อยเดี๋ยวเราขึ้นเขาก็เดี๋ยวเราจะ
อาจจะไม่มีสัญญาณ
ใช่ เดี๋ยวมันจะไม่มีสัญญาณอีกยาวนะคะ เดี๋ยวเราอาจจะปิดไลฟ์กันเนาะ ไลฟ์นี้ก็เป็นไลฟ์ตื่นเช้าทักทายพี่ๆทุกท่านนะคะ
เอาพาไปเอาบุญ
ใช่ใช่เดี๋ยวพากันไปเอาบุญเนาะอาจจะมีคลิป นะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ ชิดยังอยู่ ท้ายรถวันนี้วันดี ขอให้มีความสุข ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ดูจนคิดว่ากกอกเป็นบ้านแล้ว <laughs> มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับบ้านกกอกนะคะ เรามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ แอดชิดขับรถ ลุงตอนนี้เลยเขาวงมาแล้ว อ๋อ
สามสิบนาที
อีกประมาณเอ่อถ้าถ้าเขาวงมาแล้วก็ประมาณ สามสิบนาทีนะคะ ก็น่าจะถึงบ้านเนาะ ไปทำบุญด้วยค่ะ ไปไปนะคะ พี่ทัน พี
มามามา
่ ธนัญญานะคะ ไปทำบุญด้วยกันนะคะ
อนัญญาจันพึ่ง
นี่คุณกิจำได้เลยนะคะจำจำพี่พี่ เอฟ ซี ได้แทบจะทุกคนเลยนะคะ แค่พูดชื่อจะสั่งหมูยอครับ add ไลน์ได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สาม ห้า หก เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า นะคะ สามารถ add ไลน์แล้วก็ สั่งซื้อหมูยอมาได้เลยนะคะ บ่าวทินน่ารักมาก แกชื่นชมครอบครัวน้องนิวกับคุณกิตลอดเลย ขอบพระคุณมากค่ะ ก็เป็นพี่ที่ น่ารักมากๆนะคะสำหรับพี่ถิน สวัสดีค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ สวัสดีแอดเดินทางปลอดภัยจ้าไปไหนกันเพิ่งเข้ามากำลังจะไปวัดนะคะ
โอ้เน็ตดีเว้ย
ไปใส่บาตรนะคะ ไปทำบุญกันค่ะวันนี้ วันที่หกห้องว่างไหมคะ วันที่หกวันที่หกห้องว่างอยู่นะคะ ปกติเอ่อมีจองเข้ามาเต็มแล้ววันที่หกวันที่เจ็ดแต่ก็เห็นว่าโทรมาเลื่อนนะคะ
เลื่อนเขาเลย
เราเราก็ให้เลื่อนนะคะ หมุนหมุนหมุนมากๆนะคะ
หมุนอีกแล้วเหรอ
ลงถึงภูพาน โอ้ ยังอยู่นะคะ ยังอยู่กันนะคะ สัญญาณเน็ต เย่จังเลยนะคะ สวัสดียามเช้าค่ะ คุณแอด สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ ก็หมุนติ้วติ้วนานเลยนะคะ <laughs> หมุนนานมาก หมุนแบบไม่เกรงใจค่าอินเทอร์เน็ตที่จ่ายไปเลยนะคะ <laughs> โอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็ถึงเต่างอยแล้วนะคะ ถึงเต่างอยกันแล้ว ลงถึงภูพานแล้ว เดี๋ยวก็น่าจะใกล้จะถึงบ้านแล้วนะคะ น่าจะเหนื่อยน่าดูนะคะ วันนี้สำหรับการเดินทางยาวนานพอสมควรเลยนะคะ
งงแล้ว
อ๋อ จะเจ็ดโมงแล้วแป๊บเดียว สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ Good morning นะคะ อากาศดีนะคะ ทุ่งนาสีทอง ว้าวว้าวตื่นเช้ามานึกว่าจะเจอหลักสี่นะคะ <laughs> ตื่นเช้ามายังค้างอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ยังรอคอยท่านที่สี่หมื่นนะคะ ตอนนี้ <laughs> สวัสดีน้องนิวคุณกีไปไหนกันคะ กำลังจะไปวัดกันนะคะ สวัสดีค่ะน้องนิววันนี้วันดีขอให้มีความสุขขอบพระคุณมากๆค่ะ
ไปสิ
เช่นกันนะคะ ขอให้มีความสุขกันทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ จากเชียงใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้พาไปทำบุญกันเนาะ
ทำบุญจะไปไหนต่อวันนี้
ทำบุญ ทำบุญแล้วไปไหนต่อ โอ้โห พระอาทิตย์ก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ แสงอาจจะส่องตานิดนึงนะคะ สดใสสดใสนะคะ สดใสสดใสกันยามเช้านะคะ สวัสดีค่ะพี่ๆ ขออนุโมทนาบุญสาธุด้วยค่ะ สาธุบุญนะคะ คนทำดีผ่านอุปสรรคบททดสอบความอดทนมีทั้งน้ำตาเสียงหัวเราะทุกอย่างผ่านมาและก็ผ่านไปให้อภัยกัน อย่าละเมิดสิทธิ์คนอื่นให้เกียรติกันเป็นกำลังใจให้น้องนิวและพี่กิครอบครัวขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ พี่ เค คิว นะคะ ก็อะไรที่ผ่านไปแล้วก็ขอให้ผ่านไปนะคะ ส่วนอะไรที่กำลังจะเริ่มต้นใหม่ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ
ไปถึงวัดพญาเต่างอยแล้วก็จบไลฟ์
อยากให้ อ่า อยากให้มีรอยยิ้มความสุขเช่นเดิมนะคะ เช่นเดิมนะคะ อยากให้มีสีสัน อยากให้มีความสดใสเหมือนเดิมนะคะ กกอกซีรีส์น้ำตายังไม่แห้งดีหัวเราะกันแล้ว ไปไหนกันแอดนิวไปวัดนะคะ เดี๋ยวเราไปวัดกันนะคะ สวัสดีจ้าเช้าเช้าสดใสสดใสเชียงใหม่จ้า อยู่ที่เชียงใหม่อากาศดีไหมคะ สวัสดีค่ะแอดทั้งสองอนุโมทนาบุญยามเช้า อนุโมทนาบุญสาธุด้วยกันนะคะ ไปไหนคะน้องนิวไปวัดนะคะกำลังไปวัดกันค่ะ สัญญาณหายคนตกรถไปหลายคนใช่ค่ะ <laughs> ตกรถไปเยอะเลยนะคะ ร่วงตรงโค้งพอดีเลยนะคะ เมื่อกี้หายไปเกือบหมดเลยนะคะ สวัสดียามเช้าค่ะ คุณกีคุณนิวสวัสดีค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ คุณกีคุณนิวกัลยาณมิตรที่ดีจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตตลอดไปค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะ สวัสดีแอดทั้งสอง สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้ตื่นเช้าพาไปทำบุญกันนะคะ นครศรีธรรมราชน้ำท่วมครับ ตอนนี้โอ้เอา เอากำลังใจไปช่วยนะคะ ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะสำหรับทางใต้ตอนนี้เนาะ เชียงใหม่หนาวค่ะ อากาศกำลังเย็นสบายค่ะ ทางนี้ก็เช่นกันนะคะ อากาศก็กำลังเย็นสบายเลยนะคะ อากาศกำลังดี สวัสดียามเช้าค่ะ คุณกิคุณนิว สวัสดีค่ะ ไม่เจอกันนะครับ รักสองคนนี้มากๆ วันนี้ขายกาแฟไหมครับ วันนี้
เออจะต้องมาขายกาแฟแล้ว
วันนี้ต้องขายวันนี้วันนี้น่าจะ
ยังไม่ทันใช่ไหม
ได้ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องรีบไปเคลียร์งานเคลียร์ธุระให้เสร็จนะคะ ถ้าวันนี้ทันก็จะมาเปิดร้านกาแฟนะคะ สวัสดีค่ะ กรุงเทพ อนุโมทนาบุญด้วยจ้า อนุโมทนาสาธุบุญ
วัดนี่
ไปวัดไหน ไปวัดดอยธรรมเจดีย์นะคะ ที่โคกศรีสุพรรณนะคะ ไปใส่บาตรกันเนาะ
เป็นวัดพระธาตุเตางอยแล้วนี่จะปิดไลฟ์ตรงนี้
อ๋อ
อืม
ก็เดี๋ยวเราจะปิดไลฟ์กันตรงนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปอีกสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวมันจะไม่มีสัญญาณเหมือนกันนะคะ ก็นี่เนาะ อ้าว สวยสวยสวยภาพนี้สวยมากเลยนะคะ ก็นี่ เดี๋ยวเราจะปิดไลฟ์กันตรงนี้แล้วเนาะ ให้พี่ๆทุกท่านวันนี้ก็เป็นเช้าที่สดใสนะคะ ขอให้มีความสุขกันทุกท่านก็เดี๋ยวจะเอาบุญมาฝากนะคะ วันนี้ลุงมาถึงกาฬสินธุ์แล้ว ลุงก็จะวัดค่ะ อากาศดีมาก เดี๋ยวจะสวนกับลุงด้วย เดี๋ยวจะสวนกับลุงจ้า สวัสดีค่ะ อยากไปกกอกค่ะ ตอนนี้น้องนิวร้องไห้ยอดวิวถล่มทลายเลย <laughs> สาธุสาธุขอบพระคุณนะคะ เดี๋ยวเราก็จะจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวยังไงก็ เดี๋ยวเราอาจจะทำคลิปดีๆนะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตไปทำบุญกันตอนเช้าก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาพบกับพี่ๆทุกท่านกันใหม่นะคะ ตอนนี้ก็สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กาแฟกกอก แล้วก็ช่องคุณกีกาแฟกกอกด้วยนะคะ สำหรับตอนเช้านี้ก็ขอให้ทุกท่านตื่นมาพบแต่ความสุขความเจริญกันทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ